สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเรียนรู้ดูเส้น บนลายมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเส้นที่มันบ่งบอกถึงใครมีแล้วโชคดีอีกอย่างหนึ่ง เป็นเส้นที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ การมีเงินมีกินมีใช้อีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นเส้นเล็กๆเส้นประกอบแต่ก็มีความหมายในทางที่ดีนะครับ ก็ต้องมาดูเส้นหลักที่ขีดเอาไว้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือเส้นหลักก่อนนะครับอ่าก็อย่างที่ขีดให้ดูนะ ก็มีเส้นชีวิตเอ่ยมีเส้นสมองมีเส้นจิตใจก่อนนะครับ เส้นที่จะนำเสนอให้ดูก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับเรียกว่าเป็นเส้น เส้นลาบในเนินหลักฐานนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแนว จุดนี้ก็จะเป็นแทนด้วยเส้นสมมติว่าเป็นเส้นหลักฐานแล้วกันนะครับ อันนี้คือสมมติว่าเป็นเส้นหลักฐานนะครับวิ่งเข้ามานี่นะอ่าก็คือเส้นลาบในหลักฐานนี่ก็คือ มันก็มักจะเป็นเส้นที่ อาจจะเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ขึ้นนะขึ้นตั้งๆนะครับคืออยู่อยู่ใกล้ๆนะจะอยู่ใกล้ๆเส้นชีวิตบ้าง แบบนี้ก็ได้นะครับ เส้นลักษณะแบบนี้นะ นี่นะครับก็คือจะเป็นเส้นลาบลักษณะอย่างเส้นสีแดงที่ขีดขึ้นมาให้ดูนะ เป็นลักษณะเส้นต่างๆขึ้นนะครับในเนินหลักฐานนี่แหละ แต่ยาวอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะ แต่ยาวแบบนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะจะมีหนึ่งเส้นสองเส้นก็ไม่ผิดนะครับ จะเป็นลักษณะเส้นขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ หรือบางท่านมีแบบนี้ก็มี มีแบบนี้ก็เหมือนกันนี่มาแบบนี้ ก็จึงถือว่าเป็นเส้นที่ส่ง ผลดีนะครับ ใครที่มีลักษณะเหมือนเส้นลาบเนี่ยเส้นลาบในเนินหลักฐานนี่ก็คือ จะส่งผลในลักษณะของการทำมาหากินในการค้าการขายเช่น คุณอาจจะมีห้างเป็นร้านค้าร้านขายในบ้าน ในที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็ขายของทางเน็ตทางไลน์อะไรก็แล้วแต่ก็ ถือว่าเส้นตัวนี้ก็จะส่งผลให้ เหมือนกันนะครับ ส่งผลให้ลักษณะว่าค้าขายแล้วมันมีกำไร เส้นแบบนี้คือมันเป็นเส้นโชคไงเส้นลาภเนี่ย มันให้ลักษณะการมีกำไร ขายของได้กำไรไม่ขาดทุน นั่งอยู่ที่บ้านมันก็จะมีคนมาติดต่อมาซื้อถึงบ้านคุณเลยก็มี นะถ้าคุณทำอาหารดีฝีมืออร่อยอยู่ที่ไหนเขาก็ตามมาอย่างนี้นะ คือในลักษณะของมันให้เป็นลักษณะเป็นโชคเป็นลาภ ให้การนิยมยกย่องอย่างนั้นนะครับ ยิ่งถ้าเส้นวาสนาดีด้วยแล้วนะ ยิ่งถ้าเส้นวาสนามีต้นทุนที่ดีด้วยนี่โอ้อันนี้ก็เรียกว่า มันก็จะส่งผลดี ตามคุณตามคุณในลักษณะของ เส้นวาสนาเส้นอาทิตย์ด้วยเหมือนกันนะครับเส้นธุรกิจด้วยเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเส้นหลักๆพวกนี้ไม่ดีมีเส้นตัวนี้ดีไอ้ถามตัวว่าตัวนี้มันให้คุณไหมมันก็ยังให้คุณให้ผลดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าการให้คุณของเจ้าเส้นลาภในเรื่องหลักฐานนี้อาจจะไม่โดดเด่นเท่ากับคนที่มี เส้นหลักเส้นวาสนาเส้นธุรกิจที่ดีนั่นเองนะครับ เส้นลาภในหลักฐานนี้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่มือซ้ายนะครับ จะอยู่มือขวาด้วยก็ไม่ผิดนะครับ อยู่มือขวาด้วยก็ดี ก็ได้เลยบางคนมีทั้งสองข้างเลยก็มีนะ เรียกว่าเป็นเส้นประกอบที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนเส้นหลักเส้นบนฝ่ามือให้โดดเด่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ